ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เป็นเช้าของวันที่ 16 กันยายน 2568 เนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อที่หลายคนรอคอย แล้วก็ตื่นเต้นพอสมควรนะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊นางจะพาท่านผู้ชมไปชมตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ นำตัวเลขแนวทางมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก่อนหวยออกนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้สิเป็นการคัดตัวเลข สิเป็นการเน้นย้ำ สิเป็นการแบบคัดกรองเอาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ว่าแต่ละสำนักที่ลงไป สมควรที่จะซื้อตัวใด เจ๊นางสมควรที่จะจัดตัวใด หยิบจับลอตเตอรี่ยังทันอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายหลายแผงหลายหม่องยังยังอยู่ ยังยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเอาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางที่เฮาได้มาแต่ละสำนักนี่เป็นจั่งใดท่านผู้ชม ได้ทบทวนกันละยัง ได้คัดกันละยังนะคะ ถ้าบ่ทันได้คัด มาคัดไปพร้อมๆ กันกับของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ คัดไปพร้อมๆ กันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทาง คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาดูไปด้วยกันเลยนะคะ งวดที่ 44 นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้งวดที่ 44 เด้อ สายวิ่งมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ คือ 3 กับ 2 แต่ว่าชน 3 เม็ดเดียว ชน 3 เม็ดเดียว ชน 3 เม็ดเดียวนะคะ จะเป็น 3 หยัง จะเป็น 3 หยัง เดี๋ยวก็รู้ บ่ายนี้เดี๋ยวก็รู้เนาะค่ะเนาะ เอา สิมีตอนท้ายๆ สรุปอยู่ ต่อไป อันนี้เป็นแอดเขียนไว้ <coughs> ทบทวนความจำ ตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคม พ่อช่างคมบอกว่า 2 กับ 3 เจ๊นางเน้นที่ 2 ว่าซั่นเพิ่นว่า เน้นที่ 2 แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นที่จับคู่ให้ มี 26 27 28 โอ้ย 28 ไปออกลาวมื้อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ เสียดายเนาะ 28 ไปออกลาวมื้อคืนนี่ 36 37 38 ชุด 3 ตัว 327 728 เพื่อนพ่อช่างคม 7 เม็ดเดียวเพิ่นว่า เที่ยวที่แล้วเพิ่นว่า 6 เม็ดเดียว อันนี้ครั้งที่แล้ว นี่ครั้งที่แล้ว เป็นตารางเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ ครั้งที่แล้วเพิ่นให้ 6 เม็ดเดียว พ่อช่างคมให้ 5 มา 56 เที่ยวนี้พ่อช่างคมให้ 2 กับ 3 สิไปยากหยัง ก็จับใส่กันเลย ก็จะเป็น 27 37 แค่นั้น อัดไปเลย 27 37 แค่นั้น อัดไปเลย เอา ไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะค่ะเนาะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของพ่อเอ พ่อเอก็บ่ธรรมดาเด้ งวดที่แล้วพ่อเอก็ให้เข้า งวดที่แล้วของพ่อเออยู่ไสน้อ งวดที่แล้วของพ่อเอ แอดได้เขียนไว้หรือเปล่าบ่รู้ น่าจะบ่ได้เขียนไว้ งวดที่แล้วพ่อเอก็ให้เข้า เลขเพิ่นชนกันที่ ชน 3 ชน 5 เที่ยวก่อน แอดก็มาจับ 356 เลย แอดก็จับ 356 เลย ต่อไป โอ้ ลืม บ่ทันได้ทบทวน ตัวเลขแนวทางของพ่อเองวดนี้นะคะ เพิ่นให้มาบน เพิ่นบอกว่า 47 48 27 28 เนี่ย 28 ก็ไปออกลาวเมื่อคืนนี้แล้ว โอ้ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเลขลาวออกต่อกับเลขไทยนี่ เฮาต้องเบิ่งเลขไทยของแต่ละสำนักเด้ มันเข้าจริงไหมท่านผู้ชม ชุดสามตัวให้ 748 947 ส่วนล่างพ่อพรหมให้ 30 35 32 36 เอา มักชอบก็จัดนำ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของพ่อเอ เว้าผิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่แม่นพ่อพรหม พ่อเอ พ่อเอเมืองอุบลนะคะ พ่อเอเมืองอุบลเด้อ พ่อเอเมืองอุบล ตัวเลขแนวทางที่ชนกัน ล่างพ่อเอลาวไว้ ลาวจับบ่ค่อยพลาดเด้ ล่างของพ่อเอมี 35 30 35 32 36 เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง อันนี้ของเจ๊นางโค้งสุดท้าย บน 4 94 เม็ดเดียวเน้น ตัวอื่นรอง ชุดสามตัว 694 เน้นๆ 649 642 เป็นตัวรอง ล่าง 0 มี 30 31 10 37 37 นี่ก็มาแรงตอนนี้ 37 นี่ก็มาแรง เอา หลังจากเอา 30 แล้วเอา 37 นำค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ กระดานนี้รับรองรับทรัพย์ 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 ตามนี้ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้มาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นก็เลย เจ๊นางไปแบ่งปันนั่น เอฟซีของเจ๊นางแหน่ เพิ่นว่า งวดวันที่ 16 เพิ่นได้มานะคะ 40 42 63 65 83 แล้วก็ 84 ตัวเลขแนวทางที่ออกคือ 865 กับ 63 นะคะ งวดต่อมา 1 กันยา 11 13 58 59 แล้วก็ 97 98 ตัวเลขที่ออกคือ 356 กับ 31 ออกตัวกลับ ต่อมางวดนี้มี 22 24 48 49 86 87 ท่านผู้ชมมักชอบตัวใด มักชอบตัวใด จัดไปนะคะ แต่ว่าแอดมักตัวนี้ มันตรงกับเลขแอดเนาะ นี่ 4994 4994 นะคะ จบรายการ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมน่ะเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว บนเม็ดเดียว บน 62 462 ล่าง 95 แค่นี้ ออกบ่ออกบ่สน ถืกก็ถืก บ่ถืกก็ไว้งวดต่อไป ลาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไป เลขเชือกผูกคอ 390 เอา เพิ่นได้มามื้อแรกก็เอฟซีได้ 09 เลขลาวตั้งหลาย แต่ว่าท่านผู้ชมสิตามก็ตาม 390 30 90 39 โอเค รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียว เพิ่นได้มา 10 กว่างวดแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ เพิ่นเอามาแบ่งปันเฮา ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ 70 72 37 32 มีแค่นี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ